ทำไมเวลาที่เลือกเรียนปริญญาเอกแล้วถึงต้องเลือกเศรษฐศาสตร์ของมอรังสิตนะคะ อันแรกเลยค่ะ หลักสูตรเรามีความทันสมัย เพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ เศรษฐกิจดิจิทัลคืออะไร เศรษฐกิจดิจิทัลก็คือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งผ่านไปที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตการบริโภค การลงทุน การชำระเงิน ต่อมานะคะ ค่าเรียนไม่แพง หลักสูตรมีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นอย่างไรนะคะ เรามีทั้งเรียนออนไลน์ onsite คนที่ไม่มีเวลาประจำ สามารถที่จะเข้าเรียนนะคะ และหลักๆก็คือเราเน้นการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง จุดเด่นของหลักสูตร ปอเอก เศรษฐกิจดิจิทัล ก็คือเรื่องของงานตีพิมพ์ของนักศึกษานะคะ ในระยะที่ผ่านมาลูกศิษย์เราสามารถที่จะตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ ในฐานของ Scopus ทางคณะมี เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งให้นักศึกษาสามารถที่จะไปนำเสนอผลงานในต่างประเทศ หรือนักศึกษาที่มีความสนใจอยากจะไปทำแลกเปลี่ยนนักวิจัยในต่างประเทศ ตรงนี้เรามี เอ็ม โอ ยู ที่รองรับในเรื่องของการทำงาน สามารถที่จะเลือกทำงานในสายวิชาการนะคะ ก็คือไปเป็นนักวิจัยตามสถาบันวิจัยต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาที่อยากจะเรียนระดับปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์ ก็ต้องตอบเลยค่ะว่าเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ